บ้านใหม่ครับ บ้านใหม่โรดไอแลนด์แดงครับโรดไอแลนด์เรด เราเอาลงจากกรง มือแรกครับเอาลงจากกรงมือแรกดู เคลื่อนขนาดครับ บ้านใหม่จากที่อยู่แคบๆมาทำให้มันกว้างขึ้นครับนี่ครับ นี่เฮ็ดก็ จากที่เคยอยู่ตรงนี้ครับกรง นิดเดียวครับใช้กรงแค่นิดเดียว ตอนนี้ก็ ย้ายมาอยู่ คอกใหม่ครับมาอยู่คอกใหม่ กว้างกว่าเดิมครับ ดู ใส่ เศษวัสดุคือเก่าครับมีซื้อแค่ ตะข่ายนี่แล้วก็เคเบิลไทนี่ครับ ที่เหลือก็ของที่มีอยู่แล้วครับ อันนี้ก็สองตะข่ายนี่260อันนี้ เคเบิลไทสองซอง ซองละ29 บาท29 บาทครับ58 บาท400 กว่าบาทครับเนี่ย แล้วคอก มัน พอดีว่ามันใหญ่แล้วครับก็เลยต้อง เฮ็ด คอกใหม่ให้ครับ นี่ครับ ก็กว้างก็มี อุปกรณ์ต่างๆให้ ใช้ไม้ไผ่ครับนี่ไม้ไผ่ปลูกเองนี่เป็นไม้ไผ่ที่ปลูกเอง นะครับบ้านใหม่ ไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่ไข่ ครับนี่ครับ ดูจะ เคลื่อนเป็นพิเศษครับได้ลง ดิน จากหลังจากที่ไปลงมานานลงนี่ไปลงเทือกที่2ครับได้ บ้านใหม่ละ กว้างกว่าเดิม ต้องเกิดครับนี่ก็ใส่ จาก โครงบ้านเก่าครับเอามาทำ กันหมาครับนี่ เลี้ยงเธอก่อนแล้วโดนหมาไป เอาไปกินจนเบิดครับที่นี่ก็ พยายามหาซื้อที่มันแข็งแรงขึ้นครับ มาเห็ด เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับ รถ ไก่พันธุ์โรดไอแลนด์เรดครับ พันธุ์แท้ครับ ที่อยู่ข้างในครับนี่มาอยู่ข้างในที่ผมเห็นไว้มีข้างในก็มีอย่างเนี้ย กะใส่กระเบื้องเก่าครับแล้วก็ นี่ครับน้ำที่ให้อาหารแล้วก็ คอน แล้วก็ทำเป็นที่อยู่ใหม่ครับ เบื้องสีคึกคืนเป็นพิเศษครับ ได้ลงมาดิน นี่ครับ บรรยากาศภายในคอกครับ ก็หลังคาเขาก็ใส่ตะข่ายคลุมไว้คือเก่าครับ เพื่อจะให้มันโล่ง ผมจะพยายามเฮ็ดให้มันโล่งครับ ให้มันระบายอากาศได้ดีครับ บ่เฮ็ดให้ไก่เครียดนะครับ ดูจะเคินเป็นพิเศษครับ ได้ลงพื้นที่กว้างๆ ลงมาจากกรง ทีแรกสั่งไปสองอย่าง ตัวแม่สอง ตัวผู้สอง แต่ผมเบิ่งแล้ว น่าจะได้ตัวผู้สาม ตัวแม่หนึ่งครับ เดี๋ยวมาค่อยเบิ่งกันครับ นี่ครับ โอเคครับ จบแค่นี้ครับคลิปนี้ ให้เบิ่งว่ามาถึงใดแล้วตอนนี้